สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแชมป์ KC Racing ครับ
ผมเพชร KC Racing ครับผม
ครับวันนี้ก็มากับ
อ่ะ
เจ้า
Mitsubishi Lancer EX ครับ
ใช่ Mitsubishi Lancer EX
ใส่ ลูกค้าคันนี้เลือกเป็นสายซิ่งอ่ะ ก็เลือกโช้คที่เรารู้กันดีว่า
ใช่
feeling แบบซิ่งๆอ่ะก็ต้องเป็น
ใช่
Silver Neo Max วันครับผม
เอาอยู่สำหรับสายซิ่งตัวนี้เอาอยู่
แถมราคาประหยัดงบไม่เกิน สองหมื่น บาท
ใช่
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท พร้อมติดตั้งฟรีตั้งศูนย์ครับ
อ่า
โช้คระบบ monotube
อ่า
สไลด์กระบอก ปรับเดินได้สามสิบ
ใช่ขึ้นลง
ระดับ
ใช่ สูงต่ำ แล้วแต่ลูกค้าต้องการ
นี่ครับ มาดูเลยครับ
อยากจะได้แบบไหนก็แจ้งช่างเราได้เลย
Lancer EX ก็ ภาพรวมนะพี่ก็ง่ายๆครับ ส่วนคนเล่นรุ่นนี้จะรู้อยู่แล้วว่าข้างหลังมันปรับยาก
อ่า
เพราะหัวหัวเบ้ามันอยู่ข้างหลังไงเนาะ
อ่า
ทาง Silver ก็ทำสาย มาปรับให้ครับผมนี่
อ่า
สายยาวเฟ้อเลย
สายยาวเพื่อที่จะต่อเข้ากับต้นหลัง
อ่า ง่ายๆ มันจะมีหัวงี้มา พร้อมล็อก
อ่า
ใส่หัวงี้นะ นี่ครับต้องแบบยูทูบเบอร์ป่ะ ต้องมีอย่างงี้ป่ะ นะ
อ่า
ใส่เข้าไปปุ๊บ นี่ปุ๊บ ล็อก อ่า แน่นจบ
จบ
จบใส่เสียบไปปุ๊บ
ปรับได้เหมือนกัน
ปรับงี้หมุนเปิดดูดิ นี่ครับ
เป็นไงเหมือน
ปรับเลยง่ายๆครับตัวนี้
อ่า ก็ความหนืดก็พอๆกับยี่ห้ออื่นเหมือนกับยี่ห้ออื่น
อ่าใช่
สามสิบระดับ
ใช่ครับ
หัวท้ายก็เป็นสามสองระดับ อ่า
ก็ต้องอธิ
ความหนืด
อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าชอบขับรถแนวไหน ชอบซิ่งขับเร็วไหม
อ่า
ถ้าเป็นสายซิ่งอ่ะ
อืม
สายเตี้ยล้อชิดซุ้มเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้เลยโอเค
อ่า
ตัว Silver เนี่ยครับ เพราะว่าแต่ถ้าทุกคนที่ว่าใส่แล้วจะนุ่มเนี้ยมันขัดแย้งกัน
ใช่
ก็คืออยากเตี้ยด้วย นุ่มด้วย
ใช่ ต้องเลือกเอา
นุ่มเสร็จล้อขูดซุ้มอีก
เลือกเอาสักอย่างหนึ่ง
ต้องเลือกเอาครับ
ตัวเนี้ย แน่นอน หาความนุ่มไม่มีแน่แต่ความหนึบแต่ใช้ใช้ความเร็ว
อืม
เอาอยู่แน่นอน
เอาอยู่ครับผมรับประกันสองปีหลังติดตั้ง
ร้อย อ่า
ก็ติดตั้งแล้วจะเป็นไงไปรอชมครับ
เดี๋ยวให้ทีมช่างเราติดตั้งก่อน
ใช่ครับ
ถ้าทีมช่างเราติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวก็เราไปลองกัน
ใช่
ว่า feel เป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวเจอกัน
จัดไป มาแล้วครับ test Silver Neo Max One ตรงรุ่น Lancer EX
อืม
Evo สิบ
โอเค
อืมชื่อโคตรเท่นะ
เป็นไง รู้สึกว่าเป็นไง feel
ผมว่ามัน ผมคิดว่ามันจะแข็งกว่านี้นะ
เออ เหมือนพี่
จริงไหมพี่ พี่นั่งหลังอะเป็นไง
ตอนแรกพี่คิดว่า Silver Neo Max One ตัวเนี้ย ถ้าใส่เนี่ย มันจะมีความกระด้างมากกว่านี้
ใช่
แต่พอลองนั่งดูแล้ว มันก็ ไม่ไม่เป็นอย่างที่คาด
ใช่ครับ
อ่า
แล้วพอใช้ใช้ไปอ่ะ สปริงมันต้องเข้าที่อ่ะ มันต้องยุบกว่านี้อีก ผมว่ามันต้องนุ่มกว่านี้
อ่า เดี๋ยวมันได้นวดสปริงอ่ะ
ใช่ เพราะว่าแต่ Silver Neo Max One เนี่ย ถ้าอยู่ในรถเล็กก็ยอมรับเลยว่ามีความแข็งอยู่
อ่า
ซึ่งพวกรถเบา พวกแจ๊สพวกอะไรเงี้ย แต่ถ้าอยู่ในพวกรถหนักเนี่ย
ใช่
แบบ Lancer เอ่อ Camry
อืม
ซี อาร์ วี Gen หนึ่งเนี่ย โอ้โห ผมว่าโอเคนะ feeling ดี
อ่า
เนี่ย โอ้โห
เนี่ยพออยู่
เนี่ย ที่มันจะกระด้างกว่านี้นะ นี่มันโอเคนะ
เนี่ย
มันไม่ได้แบบ ขนาดนั้นนะ
อ่า ตอนแรกก็คิดว่าจะกระด้างมากกว่านี้
ใช่
อ่า ถือว่า คงความหนึบมากกว่าดีกว่า
ใช่
มีความหนึบ แต่ว่าถามว่าลงตัวไหมพี่ว่า ถือว่าลงตัวนะ
รับได้
สำหรับสายซิ่งอ่ะ
ในราคาไม่เกินสองหมื่นเนี่ย โอเค
อ่า
ไม่ซีเรียส
เพราะ
ดูหัก
สายซิ่งเขาจะแบบว่า
เนี่ยโอ้โห
ไม่ช้าอยู่แล้ว ไม่ขับช้าอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าขับช้ามันก็จะมีความกระด้างเข้ามาแหละ แต่ถ้าขับเร็วๆพี่ว่าลงตัวเลย
แล้ว รถลูกค้าลูกค้าคันนี้น่าจะมีน้ำหนักเยอะกว่าตัวปกติ เพราะว่าผมเพิ่งเห็นว่ามีติดแก๊สด้วย
อ่า
น่าจะเป็น แอล พี จี
อ่า
ก็ตอบโจทย์ได้อย่างดีเยี่ยมครับ
อืมสำหรับราคาเนี้ย พี่ว่า เพื่อนๆน่ะ รับได้ในราคาแล้วก็รับได้ในคุณภาพ ของโช้คแบรนด์เนี้ย
คือเราจะไปโทษว่าโช้คเขาไม่ดีไม่ได้หนึ่งเราต้องศึกษาก่อนแล้วก็ต้องเลือกให้เข้ากับสไตล์การขับขี่ของเราอ่ะ
อ่า
จะอย่างที่ผมบอกทุกครั้งอะว่าอยากเตี้ยจนล้อเนี่ยชิดซุ้มแต่จะเอานุ่มด้วยมันเป็นไปไม่ได้มันขูดครับ
อืม ใช่ใช่มันต้องแลกกัน
คุณต้องเลือกก่อน
ถ้าอยากจะนุ่มก็ต้องสูงขึ้นมานิดนึง
ลูกค้าจะชอบถามว่านุ่มอย่างนี้ได้ไหมแล้วถามมีงบเท่าไหร่ถ้ามีงบไม่เกินสองหมื่นก็ตัวเลือกก็มี Silver ครับ
ตัวเลือกก็จะน้อยลง
ถ้าลูกค้าบอกงบไม่อั้นเนี่ยอ่ะมีเยอะมีแบรนด์ให้เลือกเยอะแน่นอน
อ่า
นั่นแหละก็เลือกให้ถูกต้องตามการใช้งานของตัวเองนะครับ
อืม
ส่วนทรง จัดทรงเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้อง insert ให้ดูเนาะ
อ่า
สำหรับผม
เดี๋ยวให้ ไอ้แปรจัดการเรื่อง insert ให้ลูกค้าดูว่า
อ่ะไอ้แป๊ะโชว์ อันนี้ดูเข้า
ทรงสวยแค่ไหน
ไหนๆแล้วเข้าโค้งโชว์ไปทีดูโอ้โห
อืม
ดูมันเกาะดูศาสตร์ดูมันเกาะ ไม่มีเหวี่ยงนะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างต้องเลือก ให้เข้ากับ character การขับขี่ของเรานะครับ
อืม
ก็ ส่วนวันนี้ผมกับพี่แชมป์ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะมีโช้คแบรนด์ไหนมารีวิวให้ดูอีก
ครับ ครับผม
รอดูได้ในเพจ KC Racing
ครับ
YouTube KC Racing
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวอีกหน่อยจะขอเฮียแล้วทำโปรแล้วลูกค้าคนไหนเนี่ย แชร์คลิปหรือว่าแชร์เพจหรืออะไรนะผมมีส่วนลดให้เลยดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวไปขอก่อนนะแต่ไม่ใช่เอาคลิปนี้ไปแชร์แล้วมาขอส่วนลดเลยนะ
อะไร รอรอเฮียอนุมัติก่อน
อ่าอนุมัติก่อนว่ามีโปรไหมลูกค้าดู YouTube มา
อ่ามาจาก YouTube
เออ มาจาก Facebook หรืออะไรเนี่ย
อ่า
เพราะเราอ่ะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าทุกเดือนอยู่แล้วครับ
เรามีโปรทุกเดือนอยู่แล้ว
ใช่
ขอให้ลูกค้าเข้ามาคุยแล้วกันว่าจะได้โปรตัวไหนไป
ใช่
อ่า
แถมผมว่าน่าจะน้อยนะแล้วร้านเรามี turn stud อีกนะ
อ่า
โคตรคุ้ม
โคตรคุ้มอ่ะขอให้
แทนที่จะต้องเอาของเก่าไปทิ้งนะเราก็
อ่า
turn
ใช่
ได้ครับยังไงวันนี้ลาไปก่อน
ครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ